สวัสดีค่ะ ทุกท่านมาดูช่างพิชัยทำอะไร ช่างพิชัยทำอะไร
อ๋อเช็คโฟมเติมโฟม
เติมโฟมนะคะทุกท่าน
ล้างรถ
มาเติมโฟมกันอีกแล้ว โอ้ยังเหลือเยอะอยู่เนาะ
เหลือเยอะอยู่
เหลือเยอะอยู่ จะเติมไหมเนี่ยพ่อ
เช็คเครื่อง
เช็คเครื่อง เช็คเครื่องนะคะ โอ้ดูช่างพิชัยอย่าถ่ายใกล้ <laughs> ช่างพิชัยบอกอย่ามาถ่ายใกล้ งอกขึ้นเต็มเลย <laughs> ช่างพิชัยว่าถ่ายใกล้แล้วมันจะแก่ใช่ไหมช่างพิชัย ช่างพิชัยชอบจังเลยเสื้อเนี่ย ช่างพิชัยมาตรวจเช็คร่างกายนะคะ ตรวจเช็ค ทุกวัน ทุกวันไหมเนี่ยพ่อ
เว้นวัน
เว้นวัน มาตรวจเช็คดูความเรียบร้อย ร่างกายก็ต้องตรวจเช็ค ร่างกายตรวจเช็คเดือนละกี่ครั้ง
การตรวจเช็คตลอด
เช็คตลอดช่างพิชัย
ตอนนี้น้ำยายังมีเยอะ
น้ำยายังเยอะ เครื่องนี้ยังเยอะไม่ต้องเติมนะพ่อเนาะ เครื่องนี้ยังเยอะ
ล็อก
เครื่องนี้ยังเยอะอยู่เลย ดูช่างพิชัยนะคะทุกท่าน เราจะมาเช็คทีละเครื่องละเครื่อง เว้นวันนะคะ เครื่องไหนน้ำยาเหลือน้อย โฟมเหลือน้อย
ถ้ารถขึ้นก็เติม
ถ้าลดครึ่งหนึ่งถึงจะเติมใช่ไหมคะ ล็อกสองชั้นนะคะ ล็อกสองชั้น เหมือน YouTube เลย ล็อกสองชั้น ล็อกสองขั้นตอน เราไม่บอกนะคะว่าได้เท่าไหร่ <laughs> เราไม่บอกว่าได้เงินเท่าไหร่เนาะ
ตอนนี้ก็เยอะอยู่
อ๋อ อันนี้ก็เยอะอยู่ เครื่องสองก็เยอะอยู่
ลมปกติ
ก็มา ลมปกติเราก็จะมาตรวจเช็คเนาะนะคะ
ปั๊มปกติไม่รั่ว
ลมปกติ ปั๊มปกติ ไฟ
ไฟ
ปกติ เราก็จะตรวจเช็ค เว้นวันเราก็จะมาตรวจดูนะคะทุกท่าน
น้ำยายังมี
น้ำยายังมีเยอะ
ก่อน
มันก็ เราก็ตรวจเว้นวันเนาะ เว้นวันเราก็มาตรวจดูทีหนึ่ง เผื่อกลางคืนคนมาล้างเยอะ ล้างตลอด 24 ชั่วโมง
ล้างเยอะ
เย็นๆคนล้างเยอะเนาะพ่อเนาะ กลางวันก็เขาไปทำงานเนาะ พอเย็นเขาเลิกงานเขาก็จะแวะล้างรถ แวะล้างรถคือเก่า น่าจะพอๆกันนะพอเครื่องนน มี3เครื่องนะคะท่าน 3เครื่อง 3เครื่อง ไปดูเครื่องที่3ซิ ดูเครื่องที่3ที่ ว่า ก็จะพอๆกันเนาะ พอกลางคืนดึกๆตีหนึ่ง ตีหนึ่งตีสองพวกแก๊ปเขาจะมาล้างดึกๆนะพ่อเนาะ พวกแก๊ปเขาเลิกขับ อันนี้เครื่อง3นะคะทุกท่าน
เหมือนเดิมเหมือนกัน
ค่าไฟ เหมือนกันพอๆกันเขาจะล้างเท่ากันหมดเลยนะพ่อเนาะ
ลมปกติ ไฟ
ปกติไฟปกติลมปกติ ตรวจเช็คดู ว่าประมาณไหนเนาะ
มี
ดูความเรียบร้อยของเครื่องนะคะเราต้องตรวจเช็คเนาะ ก็เหมือนร่างกายใช่ไหมร่างกายก็ตรวจเช็ค <laughs> ช่างพิชัยวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
วันนี้ทำที่บ้าน
วันนี้ทำที่บ้าน
เก็บของหน้าบ้าน
เก็บของนะคะจัดของ วันไหนไม่มีงานแล้วก็เก็บของจัดของ ย้ายของนะคะให้มันมีงานทุกวันเนาะ ให้มันเหมือนมีงานทุกวันใช่ไหมพ่อ เก็บของจัดของรื้อของก็คือรื้อของก็คืองานไง
เก็บกวาด
ก็เหมือนเรามีงานทุกวันเก็บกวาดทำความสะอาด ก็มีงานทุกวันแหละคนเราต้องทำงานเนาะ
ผ้าเพื่อตกหมด
โอ้ลมมันแรงเนาะพ่อเนาะ
ลมแรง
เก็บผ้า เป็นพ่อบ้าน เป็นพ่อบ้านนะคะ เก็บกวาดทำความสะอาดซักผ้าถูบ้าน ทำกับข้าว พร้อม คุ้ม <laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่านจ๋าขอบคุณนะคะที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดู <laughs> ตามติดชีวิตช่างพิชัยนะคะเล็กไชย แฟมิลี่เนาะขอบคุณนะคะ